ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรปี 2567 เดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไง มาดูเอาเรื่องความรักก่อนเลยคุณจะมีความห่างเหินกับคู่ คนโสดมีคนคุยก็ห่างหาคู่ยาก คนที่มีคู่ก็ห่างเหิน มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความไม่เข้าใจ ห่างเหินกัน และมีเกณฑ์สำหรับผู้ที่แต่งงานไปแล้ว คู่ของคุณในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะป่วยรอดแอดไม่สบาย ปวดหัว เป็นไมเกรน จะเป็นลักษณะนี้ ขอให้ดูแลประคับประคองไปแต่ยังไม่หมดเท่านั้น ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับผู้ที่มีครอบครัว เพราะดวงบุตรบริวารของคุณก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยเหมือนกัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณต้องดูแลทั้งคู่ครองและลูกของคุณ เพราะฉะนั้นทำประกัน save ตัวดูแลตัวเองป้องกันให้ดี อย่าให้เชื้อโรคหรือโรคภัยของทั้งสองคนเนี้ยมาติดต่อคุณได้ เพราะคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ และอาจจะทำให้กิจการการงานทุกอย่างมันไม่ flow เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นป้องกันระวังไว้ให้ดีนะครับ ต่อมาครับเรื่องของคู่ครองเนี่ยนอกจากจะมีปัญหาเรื่องความห่างเหินแล้ว คู่ครองของคุณนะครับมีเกณฑ์พูดจาไม่เข้าหูครับฟังแล้วหงุดหงิดใจ ฟังแล้วไม่เข้าใจ เรียกว่าเขาหยาบคายใส่ปากหมาก็ได้ หรือคนประสาทกวนเหลือเกิน เราก็ต้องมีสติรู้ว่าอ่ะพี่ยักษ์บอกนี่ว่าดวงมันเป็นอย่างนี้ก็ระวังป้องกันอย่าไปเข้าใกล้ ขอให้ประคับประคองไปให้พ้นเดือนสิงหาคมไป แล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง ติดตามอยากรู้ว่าดีไม่ดี เดี๋ยวกันยาติดตามกันสำหรับตัวช่วยครับง่ายแสนง่ายสำหรับผู้ที่ต้องการความเฮงความปังหรือต้องการเสริมดวงชะตาขึ้นมา เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีผ่อนหนักให้เป็นเบา ให้ท่านครับทำบุญกับตัวท่านเอง คือการสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลห้านะครับหรือการภาวนาจิตณขณะต่างๆจะช่วยให้บุญกุศลตรงนี้หนุนนำให้ดวงทั้งหลายของท่านจากหนักเป็นเบาจากร้ายเป็นดี ให้ส่งเสริมให้ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นได้ แล้วรับรองว่าชีวิตเดือนสิงหาคมของท่านจะผ่านไปได้ราบรื่นและดีแน่นอนไป ราศีไหนที่จะปังหรือจะพังเราจะมาเปิดชัดๆกันในช่องของยักษ์ใหญ่ ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรได้กดแม่งไปให้หมดช่องของเรานะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นช่องที่เปิดเผยดวงกันอย่างไม่มีกั๊กไม่มี spoil ชัดเจน ของจริง แล้วเจอกันในคลิปถัดไปบ๊ายบาย